สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้พวกเราครับมาอยู่กับการทำการวันที่ 3 ของเราครับผมวันนี้ ช่วงเช้านี้ยังลงขุดด้านล่างไม่ได้ครับ เพราะว่าน้ำซึมออกมาเต็มบ่อเลยครับเนี่ย แล้วก็น้ำใสมากๆเลยครับบ่อนี้ ก็เลยเจ้าของแปลงท่านครับ ใช้เครื่องมาดึงน้ำออกก่อนครับผม ช่วงเช้าของเราก็เจ้าเลี้ยวก็ได้ใช้ ก็ใช้นี่ฮะดึงดินออกด้านข้างก่อนครับ ดึงดินออกให้ห่างจากคันบ่อก่อน เพื่อที่จะลงไปแล้วไม่ต้องขึ้นมาอีกครับนะดึงให้จบทีเดียวไปเลยเนี่ยฮะนี่ฮะปัญหาอุปสรรคก่อนทำงานของพวกเราก็มีไม่มีอย่างนั้นก็เป็นอย่างนี้เพราะว่านี่ฮะปัญหาของตรงนี้ก็คือการมีเจอตาน้ำครับ กับบ่อที่สองครับ แต่บ่อแรกนี้ไม่เจอเลย มาเจอบ่อที่สองครับ บ่อแรกนี่ก็หาแค่หยดสักหยดเดียวไม่มีครับแห้งกรังเลย แต่บ่อที่สองนี่ มีตาน้ำซึมออกมาครับ เมื่อคืนก็นี่ฮะความลึกก็อยู่ประมาณสักฟุตหนึ่งครับผม น้ำที่ขึ้นมาก็ไม่น้อยครับเนาะใช้เวลาดึงน้ำมาเป็นชั่วโมงนะครับ เราก็เลยทำการเคลียริ่งพื้นที่ด้านบนก่อน เพื่อที่จะรอให้ดึงน้ำออกให้ได้เยอะที่สุดครับ จะได้ลงทำการขุดให้เรียบร้อยเนาะแต่ถ้าน้ำยังเอาออกช้างี้ก็น่าจะไปได้ไปเคลียริ่งบ่อที่หนึ่งด้านบนลงก่อนนะครับ รอให้เขาดึงน้ำมาให้เยอะที่สุดครับ ให้แห้งก่อน ถ้างั้นจะทำงานยากครับ ถ้าไม่แห้งนี่ทำงานยากนะครับผม ขุดผสมน้ำเนี่ยถือว่าลำบากครับแต่น้ำใสมากๆเลยครับเนี่ยบ่อนี้น้ำใสมาตาน้ำไหลออกมาอย่างเยอะเลยฮะผมว่าจบบ่อนี้ลงชั้นสองได้ถึง6 เมตรเนี่ยโอ้โหสวยงามแน่นอนครับผมกับแปลงนี้ครับผมแล้วก็บ่อรูปแบบบ่อตรงนี้น่าจะสวยงามครับผมเลยมาอัปเดตช่วงเช้าครับผมกับการทำงานของพวกเราครับโคกหนองนาโมเดลพิกัดบ้านสำโรงตำบลกระสังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับเดี๋ยวถ้ามันช้าเราก็เคลียร์เรื่องกันได้เนาะ น่าจะต้องเคลียร์ด้านนี้ก่อนครับเนาะ ปั้นขอบบ่อคันบ่อด้านนี้ก่อน บ่อที่ 1 ครับ เพราะว่ายังไงก็ยังลงไปเจาะไม่ได้เหมือนเดิมครับ ตัดทำไปให้เกิดปัญหาครับ แล้วก็เคลียร์ริมด้านบนรอไปก่อน ทำการเคลียร์พื้นที่ เคลียร์คันบ่อ ตกแต่งบ่อ ขอบบ่อ คันบ่อกันครับ พอน้ำแห้งก็ค่อยมาลุยกันต่อครับผม วันนี้อากาศร้อนแต่เช้าแล้วครับ เพิ่ง 3 โมงเนี่ยคือแดดเปรี้ยงนะครับ แดดจัดเลยฮะ นี่ฮะ เพิ่งต้นเดือนมกราเองครับผม อากาศร้อนแล้วสำหรับบ้านเราครับเนาะ แล้วก็ตั้งแต่พฤศจิกามายังไม่มีฝนสักเม็ดตกลงมาเลยครับ การเติมน้ำมันของเจ้า XCMG ก็สะดวกสบายครับ เพราะว่ามีตัวดูดน้ำมันที่ติดมาจากรถครับ เป็นของติดรถมาก็จะมีคุณภาพหน่อยครับเนาะ แล้วก็เราก็จะเติมน้ำมันง่ายหน่อย เติมเชื้อเพลิงง่ายหน่อย ออปชั่นเยอะครับ รถจีนครับ อ้าว หมดแล้วนะ กินข้าวยัง
ยังเลย
ยังไม่มานะ
ยังไม่ได้กินเลย
กับข้าวยังไม่มา ยังไม่เอาข้าวมาบ่
เอามาแล้ว แต่ผมยังไม่ได้กิน
อ๋อ เออ พักกินข้าวก่อน พี่นี่ กลัวเป็นโควิดเหมือนกันเหรอวะ <laughs> ยังไม่ได้ไปหาไอ้เจดเลยนี่ จะรีบไปเลย เอาสักคลิปหนึ่งก่อนครับ แล้วก็ไปหาเจ้าเจดมือไวครับ เพราะว่าของเราวันนี้ วิ่งมาทางเหลียวก่อน น้องออกทำงานแต่เช้าเลยก็กลัวเชื้อเพลิงยังไม่ทันเนาะ เราไม่ทันเรื่องของเชื้อเพลิงครับ เอามาให้น้องก่อน ดูว่าบรรยากาศร้อนๆ ครับ วันนี้บรรยากาศร้อนๆ ดินแห้งเร็วแน่นอนครับ อากาศอย่างนี้ฮะ มีลมหน่อยๆ ครับ แต่ว่าความร้อน แผดเผาตั้งแต่เช้าครับ วันนี้ก็ต้องรอให้ทางบ่อนี้จบก่อนนะครับ หรือว่ารอให้น้ำแห้งก่อนครับ เราถึงจะลงไปทำการขุดได้ครับ นี่ฮะ ประมาณชั่วโมงฮะ น่าจะชั่วโมงกว่า เดี๋ยวให้น้องกินข้าวก่อนพอดีเลยครับ โอ้ บ่อใกล้กันแค่ไม่ถึง 20 เมตร 30 เมตรครับ แต่ว่าคนละรุ่นกันเลย คนละเรื่องเลยครับ เพราะว่าบ่อด้านบนที่เราขุดไปไม่มีตาน้ำเลยครับผม แต่ชั้นล่างนี่มีตาน้ำกระจายเลยครับ ขุดเจอตาน้ำครับ น้ำแล้วก็น้ำใสมากๆเลยครับ ลงทำการครึ่งวันน่าจะจบครับ เพราะว่าเราไม่ต้องขึ้นมาโยนดินแล้ว ช่วงเช้าเจ้าเหลียวก็เคลียร์ริ่งกองดินออกจากห่างจากกัน ออกจากบ่อเรียบร้อยครับ นี่ฮะ ดึงดินให้ห่างนะครับ พอเราลงไปนี่คือจะขุดง่ายครับทีนี้ ขุดโยนขึ้นมาโยนขึ้นมานะครับ แล้วขึ้นมาเกลี่ยด้านบนก็คือจบแล้วครับ คนละเรื่องเลยเนาะ บ่อนั้นหาอะไรไม่เจอเลยน้ำอ่ะ ติดเนาะ เออ มันต่ำเนาะ ให้มันสูบให้แห้งเลย เดี๋ยว มันจะได้ไม่ยากเรา
ใช่พี่ ก็สูบให้แห้งเลย
เออ ไม่
มีน้ำมัน
ขุด เออ ขุดไปก็มาขึ้นมาแห้งยากอีกเนาะ แล้วก็เคลียร์นี่ไปก่อนก็ได้หรอ เดี๋ยวให้น้องจะปั้นคันกินข้าวเสร็จก็ปั้นคันตรงนี้ก่อน รอให้เขาแห้งสนิทครับ ค่อยลงไป
พี่เอาเอ็มร้อยป่ะ กินไหมเอ็มร้อย
เออ อยู่บ่หรอ
กาแฟก็มี
เอ็งเตือนผมบาย เออ เอากาแฟมาก็ได้มา เดี๋ยวพี่ซื้อมาฝากเอ็งคืน พี่จะจอดร้านค้า
โอ้ ผมกินนู่นกับเอ็มร้อย เจ้าของที่ซื้อมาให้กินจนหูดับตับไหม้
เออ กินแต่กาแฟ เอ็งเห็นไอ้เจดไหม ปีใหม่มันโพสต์อ่ะ เหล้าขวด 40 มัน 10 ขวดอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ซื้อให้มั่ง เจ้าของแปลงซื้อแล้วมันก็กินได้วันหนึ่งครึ่งหนึ่งเนาะ มันซื้อวันละขวดเนาะ มันเก็บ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  <laughs> เป็นลังน่ะ โอ้ เดี๋ยวให้น้องไปกินข้าวครับเนาะ โอเค ก็คลิปนี้สั้นๆครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจพวกเราครับ เหลียวบุรีรัมย์ แล้วก็ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้อยู่ทำการโคกหนองนาโมเดลเช่นเคยครับ อยู่กับเจ้าพันฟันปีศาจครับ นะ เดี๋ยวจะไปหาทีมงานหน่วยที่ 1 ครับเราครับ เจเรซซิ่งครับเนาะ แล้วค่อยกลับมาอีกรอบหนึ่งฝั่งนี้ครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ